สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็มีอัปเดตข่าวล่าสุดของโสรยาพรหมล่ามือเซตทีมชาติไทยมาฝากกันค่ะ หลังจากที่โสรยาพรหมล่านะคะ อดีตมือเซตทีมชาติไทยของเราออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ บอกว่าเธอเนี่ยจะขอยุติการเล่นวอลเลย์บอลเป็นระยะเวลา 1 ปี แต่จะขอรับสอนวอลเลย์บอลแทนค่ะ โดยเธอระบุว่านะคะจะขอรับสอนอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นระยะเวลา 1 ปี หน่วยงานหรือว่าโรงเรียนไหนอยากได้ครูโสไปสอนก็สามารถติดต่อได้ สามารถคุยกันได้ว่าจะให้ไปสอนวันต่อวันหรือว่ากี่วันต่อสัปดาห์ หลังจากที่โพสต์นี้ออกมานะคะ ก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหลายๆคนเนี่ยตีความกันไปต่างๆนานานะคะ ว่าที่โสรยาเนี่ยไม่เล่นทีมชาติไทยเป็นระยะเวลา 1 ปี แล้วก็พลาดโอกาสไปเล่นที่ลีกเกาหลีใต้เนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันแน่ล่าสุดนะคะ มือเซตทีมชาติไทยอย่างโสรยาพรหมล่านะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยเหตุผลที่แท้จริงแล้วค่ะ ว่าที่เธอเนี่ยไม่ได้ไปเล่นลีกที่เกาหลี และจะหยุดเล่นทีมชาติ 1 ปี ก็เพราะว่าเธอนั้นตั้งครรภ์อยู่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ โสรยาพรหมล่า มือเซตทีมชาติไทยของเรากำลังตั้งครรภ์อยู่นั่นเองค่ะ ถือได้ว่าเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตของเธอเลยนะคะโดยเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่สื่อเกาหลีใต้ รายงานตรงกันกับสาเหตุของโสรยาพรหมล่า มือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ไม่ได้ไปเล่นลีกที่เกาหลีใต้เนี่ย เนื่องจากเธอกำลังตั้งครรภ์นะคะ ล่าสุดโสรยาพรหมล่าเนี่ยก็ได้โพสต์ Facebook เปิดใจ บอกว่าเธอนั้นตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนแล้วค่ะ โสรยาโพสต์ Facebook ระบุนะคะว่าเบบี3 เดือนกว่าแล้ว ว้าว ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดอีกข่าวในชีวิตของโสปีนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโสเยอะแยะมากมาย โสเชื่อว่าเราเสียบางสิ่งบางอย่างที่ดี อาจจะเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่า โสเพิ่งรู้ว่าโสมีเจ้าตัวน้อยไม่กี่วันที่ผ่านมา โสไม่เคยรู้เลยว่าเจ้าตัวน้อยไปแข่งซีเกมกับโส ช่วยพาทีมคว้าแชมป์ด้วย แถมยังร่วมฝึกซ้อมทีมชาติกับโสมาหลายเดือน และยังได้มีโอกาสเล่นกับทีมระดับโลกอย่างบราซิลด้วยหม่ามีว่าถ้าหนูเกิดมาไม่มีใครเล่นวอลเลย์บอลได้เก่งเท่าหนูแน่ๆเลย วงเล็บ ว่าแต่ทีมเราเล่น 7 คนในสนามจะผิดไหมเนี่ยและนี่นะคะก็เป็นโพสต์จากโสรยาพรหมล่าค่ะ มือเซตทีมชาติไทยของเรา หลังจากที่ทุกคนเนี่ยสงสัยกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะว่า เอ๊ะทำไมโสรยาพรหมล่าเนี่ยถึงยกเลิกการไปเล่นลีกที่เกาหลีใต้นะคะ ทั้งๆที่โอกาสก็มาแล้วนะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังจะหยุดเล่นทีมชาติด้วย 1 ปี แล้วก็รับสอนวอลเลย์บอลแค่ในจังหวัดเชียงรายเท่านั้น ณตอนนี้นะคะทุกคนก็ได้รู้แล้วก็กระจ่างแล้วนะคะ ว่าเหตุผลอะไรที่น้องถึงเลิกเล่นไปนะคะ ก็เพราะว่าน้องนั้นตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนกว่าแล้วนั่นเองค่ะ ทางรายการ Volley Crazy ของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโสรยาพรหมล่าด้วยนะคะ อดีตมือเซตทีมชาติไทยของเราที่ณตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนกว่าแล้วนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะแสดงความยินดีกับโสรยาพรหมล่านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ